ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าเรื่องของโรคเอดส์นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้หลาย
ใช่แล้วนะครับ
ๆ คนเป็นทุกข์มากนะคะ
โอ้
คนเป็นก็ทุกข์ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ทุกข์นะคะ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ท่านมีความรู้สึกสบายใจขึ้น
อืม
ว่าณเวลานี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ไทยของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะคิดค้น อาหารเสริมที่จะช่วยบรรเทาเบาบางปัญหาเรื่องของการติดเชื้อ HIV
ครับ
ซึ่งผลก็คือว่า คุณภาพชีวิตดีขึ้น
แน่นอนอยู่อย่างเป็นสุขร่วมกับคนทั่วๆไปได้
และจะอยู่ได้อีกนานมากขึ้น
ใช่แล้ว
เรื่องนี้เราต้องไปฟังผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะมาเล่าให้เราฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้เราจะได้ฟังเรื่องราวของบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า APCO ซึ่งมีส่วนร่วมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์หรือว่า HIV นั่นเองครับกับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เราพูดถึง HIV หรือว่าโรคเอดส์
ซึ่งทำลายคุณภาพชีวิตของคน
ครับ
ครับ
ทีนี้อาจารย์ทำอะไรบ้างคะตอนนี้
ครับ ก็เป็นงานต่อเนื่องจริงๆแล้วผมเคยเกริ่นไว้ว่า เราดูแลผู้ป่วยมะเร็งได้แล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญว่ามันมีข้อมูลที่สอดคล้องกันว่าไอ้สิ่งที่เราใช้แก้ไข คนเป็นมะเร็งเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาช่วยผู้ป่วยเอดส์ด้วย
ค่ะ
ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำต่อมันจะเป็นบาปนะฮะทีนี้ก็ลงข้อมูลเบื้องต้นเราก็ทราบดีว่า
ครับ
ผู้ที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยจะไม่เสียชีวิตจากเชื้อ HIV
ครับ
เสียชีวิตจากโรคอื่นที่ฉวยโอกาสใน
ครับ ครับ
อืม
ยามที่เม็ดเลือดขาวมีน้อย
ใช่ครับเพราะไอ้ HIV มาไปกิน CD4
ครับ
เจาะเข้าไป CD4 ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเพราะฉะนั้นก็จะติดเชื้อฉวยโอกาสเช่นเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย
อ่าฮะ อ๋อ
เชื้อไวรัสอื่นๆนะครับ
อ่าฮะ
ปอดบวมปอดอักเสบ
นะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการรักษา ผู้ติดเชื้อ HIV ก็คือ ฆ่าเชื้อ HIV ให้หมด
อืม
แล้วต้องเพิ่ม CD4 ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะปัจจุบันเนี่ยยาต้านไวรัสสามารถ
อือฮึ ครับ
ลดเชื้อ HIV ได้ แต่ไม่สามารถเพิ่ม CD4 ได้รวดเร็วนะครับเพิ่มช้าๆ
ครับ
หรือบางรายก็ไม่เพิ่มเลย
ก็แปลว่ายาที่พวกเขากินกันอยู่เนี่ย
นะครับ
อาจจะลด HIV ได้
ครับ
อืม
แต่พวกเขาจะเจอปัญหาแทรกซ้อนบางอย่างเข้ามา
ครับ
ในขณะเดียวกันตัว CD4 ซึ่งจะเป็นตัวคอย สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนี่ยก็ไม่เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
หรือเพิ่มก็เพิ่มน้อย
ใช่ไหมคะ เพิ่มน้อย เ
ครับ
อือฮึ
พราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมีการทดลองเพื่อจะให้เห็นว่า อาหารเสริมที่อาจารย์สร้างขึ้นมาได้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม
ครับ
CD4 ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เวลากินเข้าไปก็ไม่มีผลข้างเคียง
อืม
ครับ
ใดๆค่ะ
ครับแล้วเราก็มั่นใจว่ามันจะไปช่วยจัดการกับไวรัสเสริมไปด้วย
ค่ะ
อะฮะ
นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้โอกาสของการสร้าง CD4 เพิ่ม
ครับ
แล้วก็ลดไวรัสจนต่ำสุด
อือฮึ
มันก็เป็นได้นะฮะทีนี้
ครับ
สิ่งที่เราสำรวจ จากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ในปี 2010 ถึง 2013 เนี่ยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่สำรวจเรื่อง HIV เนี่ยก็พบว่าเม็ดเลือดขาวที่เชื้อ HIV มันทำลายมากที่สุด คือเม็ดเลือดขาว TH17
ครับ
นะ T helper 17 นะครับแล้วก็มีการ ศึกษาชัดเจนว่า TH17 นี่แหละคือตัวที่ควบคุมการแพร่เชื้อของ HIV นะครับ
อืม
แล้วก็มีการศึกษาต่อไปว่าถ้าร่างกายของเรามี TH17 มากพออาจจะทำหน้าที่คล้ายๆกับวัคซีนในร่างกายของเราด้วย
อือฮึ
เชื้อ HIV เข้าไปก็จะไม่ติด
ครับ
นะเชื้อ TH17 มันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้จัดการกันเองนะครับ
อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้ TH17 ก็เป็นเม็ดเลือดขาวที่สำคัญมากนะครับ
ครับ
เราได้พัฒนาสูตรขึ้นมานะครับจากการวิจัยของเราอย่างต่อเนื่องในทาง Operation BIM นี่แหละ
ครับ
เราก็ได้สูตร LIV ขึ้นมาแล้วก็ทดสอบที่ ศูนย์เทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
ภายใต้การ ควบคุมของศาสตราจารย์ดร.วัชระกสินฤกษ์นักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเราก็ใช้
ครับ
LIV 4 แคปซูลต่อวันนะครับเราก็พบว่า อาสาสมัครมีสุขภาพดีขึ้น ใน 15 วันนะครับแล้วเพิ่ม CD4 ได้
อือฮึ
โดย TH1 เพิ่มขึ้น 2 เท่า แล้วก็ TH17 เพิ่มขึ้น 5 เท่านะครับ
ครับ
ระบบภูมิต้านทานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ประสิทธิภาพในการจัดการกับเชื้อ HIV ก็ย่อมจะเพิ่มขึ้นนะครับและจากข้อมูลของเราเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารที่เราสกัดได้จากมังคุดที่เราตั้งชื่อว่า
อืม
GM1
อือฮึ
แล้วมันมีคุณสมบัติในการไประงับเอนไซม์ที่ HIV ใช้ในการแพร่ขยายตัว
เออ
เพราะฉะนั้นแคปซูลนี้มีประสิทธิภาพ2อย่าง
ก็คือ
ไปเพิ่มต้านทานไปเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย
ระงับ ครับ
แล้วก็ไปจัด
แล้วก็ทำลายด้วย
ครับครับ
ทำลายตัว HIV
อืม
ครับ
ด้วย
ซึ่งสามารถจะใช้ควบคู่กับยาต้านไวรัสได้
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเห็นบอกว่ามีผลการวิจัยเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ชัดเจนครับชัดเจนครับทีนี้
เออ
เมื่อเรามั่นใจตรงนั้น เราก็มาดูว่าไอ้ LIV ของเราในผู้ติดเชื้อเนี่ย
ครับ
มันจะให้ผลยังไงนะครับ อาจารย์วัชระกับหมอนพรที่โรงพยาบาลแม่ออนที่เชียงใหม่ ร่วมกับคณะวิจัยอีกหลายท่านนะครับ ก็ทำการทดสอบในโครงการนี้ครับที่ชื่อเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม CD4 ในผู้ติดเชื้อ HIV นะครับ แล้วก็พบว่าผู้ติดเชื้อ HIV มี CD4 เพิ่มขึ้นในเวลาเพียง 60 วันจากการใช้
อืม
4 แคปซูลต่อวัน
อ้อ
ครับ
อือฮึ
นะครับ ก็เป็นความหวังนะฮะ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราพบ เมื่อผู้ที่เข้ามาทดสอบแต่ละคนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้น
ชัดเจน
อืม
เราก็เลยทั้งหมด
นะคะ
27 รายเนี่ยเราก็ให้เขาใช้ LIV ฟรี
อ่า
แล้วก็บอกเขาว่า ฟรีตลอดไปจนกระทั่งผมไปก่อนหรือคุณไปก่อน
โอ้โฮ
แล้วอาจารย์ก็มาเติมที่ลพบุรีอีก
ครับ แล้วก็ก่อนที่ถึงลพบุรีครับอาจารย์ครับ
อ่า
ในโครงการคู่ขนานเนี่ยเราก็ให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV ที่สารภีและที่ดอยสะเก็ดนะครับ
ครับ
ที่ใช้ยาต้านอยู่นะฮะแล้วก็ใช้แคปซูลของเราด้วย
อืม
แล้วดูซิว่าเป็นยังไงโดยที่ไม่มีหมอควบคุมนะครับ
ค่ะ
ก็พบว่าผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัสหายไป
อ่า
ไม่มีนะครับ แล้วทุกคนก็มีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติ
ครับ
แล้วในกลุ่มนี้มีบางคนที่ติดเชื้อฉวยโอกาส อย่างเช่นเชื้อวัณโรคปอดบวม
อืมอืม
อาการก็ดีขึ้นครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้น opportunistic infection นะฮะการติดเชื้อฉวยโอกาส LIV ก็ช่วยได้ครับ
ก็ช่วยได้
ทีนี้ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อโครงการทดสอบของเราจบ
ค่ะ
กลุ่มนี้เราทำไงครับ
ก็ต้องดูแลต่อสิแอปโก้จะปล่อยได้ยังไง
<laughs> ครับ ก็เป็น CSR ของเรานะฮะก็เป็นสิ่งที่
เอ อ
CSR ของเราก็คือว่า 25 ราย เราก็สัญญากับว่า
ครับ
คุณใช้ต่อไปเถอะ
อืม
นะอาจารย์พิเชษไปก่อนหรือคุณไปก่อนอีกเรื่องหนึ่ง
คือขอให้หายเถอะแต่ว่างั้นน่ะอา
ครับ ก็ขอให้ใช้ไปเรื่อยๆ สุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช้ความมั่นใจตรงนี้เราก็ไปที่บ้านแกด้านะครับซึ่งจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นบ้านที่คาร์ลมอสบักชาวเยอรมันสร้างขึ้นมาเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วสมัยที่ HIV เพิ่งจะค้นพบมันใหม่ๆ
ครับ อืม
เด็กที่ติดเชื้อก็เป็นที่รังเกียจก็มาอยู่ภายใต้อุปถัมภ์ของบ้านแกด้านะครับ
ครับ
เราก็ไปที่บ้านแกด้าแล้วก็บอกให้บ้านแกด้าคัดดูซิว่าเด็กคนไหนที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ เขาก็คัดมา 17 คน คือกลุ่มเด็กที่ติดเชื้อฉวยโอกาสแล้วนั่นเอง
อาจารย์ให้เขากินลิปอีก
อืม
ฮะ
อาจารย์ก็เอา
LIV อีก
LV ไปให้เขากินอีก
ใช่ครับใช่ครับ ก็ให้กินเพิ่มไปนะฮะกลุ่มนี้ก็เป็นพวกที่ติดเชื้อราแบคทีเรีย และก็มะเร็งนะครับ สิ่งที่เราพบครับ เราให้เขา4แคปซูลต่อวันติดต่อกันเป็นเวลา 12 เดือนนะฮะ อาการ opportunistic infection เหล่านี้
ครับ
ทุเลาลงบางรายหายไป
อา อือฮึ
ที่ทุเลาลงก็คือกรณีของผู้ที่เป็นมะเร็งตับ
เป็นถึงมะเร็งตับนะครับ
เป็นถึงมะเร็งตับ
แล้ว HIV ด้วยนะ
ครับ
อา
ก็อาการทุเลาลงแข็งแรงมาก
เออ
นะฮะ คุณขวัญใจ ผู้บริหารของบ้านแกด้าก็แปลกใจมากว่าอยู่ได้ยังไง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ที่เราดีใจอย่างหนึ่งว่า อาการแทรกซ้อนของโรคฉวยโอกาสมันหายไปหรือทุเลาลงแล้วทุกรายทุกรายนะฮะ
ครับ
100% นะฮะ
อือฮึ
มี CD4 เพิ่มขึ้น
ซึ่งจากเดิมเนี่ยทานยาต้านไวรัสอย่างเดียว
ครับแต่นี้ทานตัวนี้ปุ๊บ CD4 เพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้ว 67.34% ซึ่งสูงมาก
โอ้
นะฮะในเวลา
โอ้โฮ
12 เดือนนะครับ
ซึ่งจะบอกในตลาด
ไม่มี
ยังไม่มีอาหารเสริมชนิดใดที่เพิ่ม CD4 ได้
ที่จะเพิ่มขนาดนี้นะครับเพิ่มในเวลา
อืม
12 เดือน ยังไงก็ตามครับ ก็ยังมีข้อถกเถียงกันว่า ไอ้เชื้อต้านเนี่ยมันก็จะเพิ่ม CD4 บ้าง
อืม
เราก็ไม่เถียงมันก็มีบ้างนะครับแต่มันเพิ่มช้า
อ
อืม
แต่เพื่อจะขจัดืข้อสงสัยตรงนั้นเราก็เอาเด็กที่ใช้ยาต้านไวรัสอยู่สำรวจกลับไป
ม
6 เดือน CD4 ไม่เพิ่มเลย
ครับ
อ่า
แล้วก็เราก็ให้เขาใช้ 9 แคปซูลต่อวัน นะเป็นเวลา
อะฮะ
3 เดือนทุกคน CD4 เพิ่มขึ้นสวยงามมาก
100% เหมือนกันครับ
100%ในเวลาเพียง
โอ้
3 เดือนนะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปครับ
อืม
LIV เพิ่ม CD4 ในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ที่ใช้ยาต้านไวรัสแล้วแน่นอน
ครับ
ครับนะครับ ตรงนี้ อีกครั้งหนึ่ง ที่บ้านแกด้า มีเด็กที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา 17 คน แต่ละคนคุณภาพชีวิตดีขึ้น ไม่เจ็บไม่ไข้นะฮะ แล้วอีก 50 กว่าคนเนี่ย
จะทำยังไง
ก็ จะทำอย่างไร
เขาก็ต้องอยากได้บ้างแหละ
ก็ได้ข่าวว่ามีการไปแอบกินของเพื่อนบ้าง
อ๋อก็อยากหาย
อยากได้อยาก
<laughs> อยาก
อะอยากดี
ได้
ได้
ขึ้นอืม
ไอ้ข่าวนี้ก็มาถึงผมอะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะให้ได้มีสองมาตรฐานได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่สังคมไทยต้องไม่มีสองมาตรฐาน
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นเขามีกี่คนอาจารย์ก็ต้องดูแลหมด
บ้านแก ครับบ้านแกได้ก็เช่นกันครับ เราก็ไปอีกครั้งหนึ่งด้วยโดยโครงการ CSR ของแอปโก
ครับ
ในบ้านแกด้ามีอยู่เด็กอยู่ 70 คน เราก็สัญญากับผู้บริหารของบ้านแกด้าว่าเด็ก 70 คนเนี่ยแอปโกจะดูแลเขาตลอดชีวิต
โอ้โฮ
นะฮะ แล้วผมก็ไปพูดกับเด็กเองว่าหนูๆทั้งหลายเนี่ยจะต้องโตขึ้นนะปัจจุบันนี้ร่างกายจะไม่เจ็บไม่ไข้ละ
ครับ
แล้วก็จะโตขึ้นร่างกายแข็งแรงที่สำคัญก็คือ จะเหมือนคนปกติแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ เหมือนกับผู้พี่ๆเหมือนกับลุงทุกคน
อ่ะ
โอ๊ยยา
มันก็เป็นกำลังใจเนาะสำหรับคนเราที่มีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาได้รับในตอนนี้นะคะให้ความหวังกับเขา
เออ ครับ
ครับ
แต่มันไม่ใช่เป็นความหวังลมๆแล้งๆมันเป็นความหวังที่มีประจักษ์พยาน
ครับ
ก็คือเพื่อนของเขา20กว่าคนที่ได้ทดลองมาก่อนแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
ว่าสุขภาพชีวิตดีขึ้นอย่างไรและเขาเห็นถึงขนาดที่เรียกว่าไปแอบลักแอบขโมยกันกินเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าเขารู้แล้วล่ะว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนเขาได้รับนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม
อืม
ครับ
นั้นตรงนี้เนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น CSR หรือเป็น Corporate Social Responsibility คือความรับผิดชอบกับสังคมตรงที่ว่าหากสังคมมีปัญหาใดๆป่วยไข้ตรงไหนกำไรที่พอมีนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ เจียดมาเพื่อที่จะทำนุบำรุงไม่ให้สังคมมีปัญหา
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องการที่เด็กติด HIV นั่นถือเป็นปัญหาอันหนึ่งของสังคมที่พวกเราต้องช่วยกันเยียวยา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่แอปโก้เนี่ยทำสิ่งเหล่านี้ที่เชียงใหม่ก็ดีที่ลพบุรีก็ดี
อืม
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เห็นว่าผู้ป่วยที่เป็นโรค HIV นั้นเนี่ยชีวิตมีความหวังขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียว
ครับ
ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับในปัจจุบันนี้ผมก็เชื่อว่าผู้ที่ติดเชื้อ
ครับ
HIV แล้วใช้ยาต้านไวรัสไวรัสลดลงแม้จะเกิดผลข้างเคียงบ้างแต่ไวรัสลดลงแล้วแต่ก็หวังว่าจะมีอะไรก็ตามมาทำให้เขามี
อืม
CD4 เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ เราก็เชื่อว่าคงมีคนอยากจะใช้แหละ
คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น
ครับสมมติว่ามีวันนี้ที่เรามีข่าวออกไป ในประเทศไทยมีกลุ่มคนที่ติดเชื้อ HIV ที่มีพอมีสตังค์
ครับ
เอาไปใช้ สมมติสัก 2-3 พันคน
อ๋อเดี๋ยวเขาก็จะ
ฮะ6 เดือนผ่านไป
อ่าฮะ
1 ปีผ่านไป คนเหล่านี้หวัดก็ไม่เป็น
อืม
เหมือนกับที่เราประสบมา
ครับ
ก็ เพื่อนที่ไม่ได้ติดเชื้อ HIV เป็นหวัดครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาไม่เป็น
อืม
เอ๊ะมันอะไรเนี่ยทำไมเขาแข็งแรงกว่าคนที่ไม่ติดเชื้อ
ก็เพราะมันมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลมากกว่า
ครับ เขาก็จะถกกันเองนะฮะเขาก็จะคุยกันเองนะในห้อง
คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
อ่า
แชทของเขานะครับ
ครับ
แล้วจะมีการท้าทายกันหรือเปล่าว่าเอ๊ะหรือว่าฉัน ทำไม CD4 ปัจจุบันปกติแล้ว
อืม
LI เชื้อก็ลดลงไปหรือว่าอะไรกันเนี่ย
ครับ
ครับ
<laughs>
หรือว่าอะไรก็ไม่รู้
โทรมาถาม
รู้อย่างเดียว
อืม
สุขภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอน
ใช
ครับ
นะค่รับ
ครับ
นะครับ
แล้วรู้ว่า ชีวิตที่เคยคิดว่ามันจะไปเร็วนั้นเนี่ย
อืม
มันจะอยู่ไปอีกนานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นโครงการนี้ต้องเรียกว่าเป็นโครงการที่เพิ่มทั้งคุณภาพชีวิต
ครับ
ครับ
และเพิ่มทั้งเวลาให้กับชีวิตด้วยนะคะเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยถ้าเกิดท่านอยากได้รายละเอียดนะคะโทรมาคุยเพิ่มเติมได้แล้วเราก็จะเชื่อว่าท่านเหล่านี้ที่เคยประสบปัญหากับ
ครับ
HIV นั้นจะมีกำลังใจและจะเติบโตอยู่ไปกับเราไปอีกนานเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศชาติด้วย
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์มากเลยครับสำหรับ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ข่าวดีจากแอปโก้ครับ
แล้ววันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ